รถรุ่นนี้เนี่ย ยังไม่มีใครทำสภาพนี้เลยนะ
ไม่มีเนี่ยผมทำช่อง 2T มาเนี่ย3 ปีผมยังไม่เคยเห็นสภาพเนียนกริบซะขนาดนี้เลยให้ทุกคนดูใกล้ๆแล้วกันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับไม่อยากจะบรรยายอะไรเยอะดูในกล้องดีกว่า คือมันเป็นรถที่ มันใช้อะไหล่ร่วมกับ NSR ได้ไหมครับ
อะไหล่เครื่องนี่เหมือน NSR เลย
โอเค
จะต่างกันนิดๆหน่อยๆที่สำคัญคือรถรุ่นนี้มันผลิตแค่ 1,500 คันนะ
อ๋อ
มันเป็น limited จำนวนจำกัด
อย่าไปมองว่ามันต้องแพงต้องอะไรจริงๆไม่ใช่หรอก
รถถูกก็สวยได้
ใช่สวยทำไมเสียงเครื่องมันนิ่มจังเลยพี่
เครื่องคันนี้ overhaul ใหม่ เพิ่งประกอบเสร็จ
ไม่ต้องเจาะอีท่อนะอ่ะฟังตรงเนี้ย เนี่ย แค่เนี้ยนี่คือการเดินเบา บิดนิดเดียวมา DBS แล้วก็โลโก้ 150 RC Wow ซึ่งบอกเลยนะครับคันนี้หลายๆคนเนี่ยผมบอกเลยว่าท้องถนนเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอกันในปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นรถที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักนะครับถ้ามองจากปัจจุบันซึ่งถ้ามันได้รับความนิยมมากปัจจุบันเราก็จะได้เห็นมากบนท้องถนนแต่อันนี้ไม่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FSX 150 ครับดู นี่ดู คันนี้บอกเลยว่าสุดๆและอยู่กับเจ้าของ ทั้งสองคันสวัสดีครับพี่เอ
ครับสวัสดีครับ
พระราม2นะฮะก็ทำมาหมดแล้วเรียกได้ว่า Honda Yamaha Kawa นี่ก็ผ่านมือมาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ผ่านมือมาหมดแล้ว แล้วทำไมถึงเป็นตัวนี้ครับพี่เอทำไมต้องจบที่ตัวนี้นี่คือคันล่าสุดเลยไหม
คันล่าสุด
เรียกได้ว่าผลงานได้ไหมผลงานล่าสุดแล้วกัน
ผลงานล่าสุดแล้วกันพี่
ซิงเกิลล่าสุดเพราะว่าแกทำมาหลายรุ่นเหลือเกิน ไม่ว่าจะด้วยของ R1 นะฮะ S1 F1 แล้วก็ N Pro Arm ที่เราเห็นตรงนั้น คันนี้มีความพิเศษยังไงครับพี่เอ ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย
จริงๆ ต้องบอกว่าคันนี้ที่เลือกทำก็คือจะทำมาเป็นรถทัวริงนะ
ครับ
เอาไว้ใช้งาน เอาไว้ออกทริป ถึงเป็นรถที่พยายามทำแล้วก็พยายามใช้เป็นอะไหล่เดิมให้มากที่สุด
อ๋อ
ซึ่งมันจะแตกต่างจากรถทุกคันที่เราเคยทำ
ครับ
ส่วนใหญ่รถที่ทุกคันที่ทำเนี่ยจะเป็นรถอะไหล่ ทำมาเอาไว้แบบเราไป ขับรถเล่นไปอะไรอย่างนี้แต่คันนี้ก็คือตั้งใจจะทำมาเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยขี่รถต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลย
ครับ อ๋อ
หารถที่มันลงตัวกับเรา
ครับ
คืออย่างพวกรถ 400 ซีซีหรือตัวพันอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาถ้าเราเดินทางคนเดียวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันคล่องตัวมัน ใช้ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปกับพวกเพื่อนไปกันในก๊วนที่แบบมันอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนี่ยผม
ครับ ครับ
มองว่ารถรุ่นนี้มันใช้แล้วมันค่อนข้างที่จะใช้สบาย
เอาง่ายๆคือพี่ใช้คำว่ากวนแล้วก็แก๊งหมายความว่าแสดงในทีมเนี่ยขี่แต่รุ่นสไตล์นี้หมดเลย
ใช่ก็จะเป็น150ทั้งหมด
อ๋อ
ก็จะมี NSR มี Victor
ครับ ฮะ
มี Serpico มีทุกอย่างที่เป็น 150
อ่า แล้วก็สองจังหวะด้วย
แล้วก็เป็น2จังหวะใช่
โอเค เอาง่ายๆถ้าเราจะไปขี่ตัวพันกับเขามันก็ไม่ค่อยเข้าเนาะเอาง่ายๆเนาะ
กวนตัวพันมันก็จะอยู่ในกวนของตัวพัน
ใช่ไหม อืมอืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นกวนของรถเล็กเนาะ
ครับ
ในกวนของ150
ในความรู้สึกพี่เอรถเล็กรถใหญ่มีความต่างกันมากน้อยแค่ไหน feel
feel มันคนละอารมณ์นะ
ยังไงฮะ
ในเรื่องของ2จังหวะกับ4จังหวะก็อย่างที่รู้เนาะมันคนละอารมณ์อยู่แล้ว
อ่าฮะ อื
เนาะ
ม
ลูกขึ้นเอยหรือว่าช่วงต่อเนื่องมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในระหว่าง2จังหวะกับ4จังหวะ
ครับ ครับ
แต่ในความรู้สึกผมคือผมเป็นคนยุค 90นะเพราะฉะนั้นเราก็ชอบรถที่มันเป็นรถ2จังหวะ
ครับ เอาง่ายๆคือรู้สึกขี่แล้ว happy ดี
ใช่ความเร็วไม่ต้องมากเอาแค่พอประมาณพอ
อื ม แล้วที่ไปที่พูดว่าจะเน้นอันนี้คือเรียกว่าสายทริปได้เลยนะคันนี้
ใช่คันนี้ทำมาเพื่อเป็นรถทริปโดยตรงเลย
พี่เอคิดว่าถ้าแบบว่าไปต่างจังหวัดแบบไม่เหนื่อยชิลๆสบายๆนี่กี่ร้อยโลครับพี่เอ
ที่ตอนนี้เวลาไปกันอยู่ก็อยู่ประมาณนัก1,000ไปกลับ
ที่ เอาอยู่นะ ฮะ อันนี้พูดไม่ใช่หลักร้อยโลแล้วใช่ไหม
อันนี้รอบเล็กนะ รอบเล็ก
ฮะ
ถ้ารอบใหญ่ที่เขาเพิ่งไปกันกลับมาก็ 3,000 โล
อือหือที่พวกนั้นเขาบ้าไปดอยอินทนนท์นั่นนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคผมใช้คำว่าบ้าได้ไหมมันร่างกายไหวกันเหรอพี่
ก็ มันไปดอยอินทนนท์กันชุดที่มันไปรอบที่แล้วเนี่ยมันไป
อ่าฮะ
6-7 วันนะ
อือหือ
ก็คือไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆ
คือถ้าเอาหน้าไมค์เนี่ย3,000 โลแน่นอน
3,000
ว้าว
เพราะว่าเช็คกันมาเรียบร้อยแล้ว 3,000
<laughs> อ๋อคือเราวางแผนก่อนเดินทางแล้วก็อะไรต่างๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ เพราะว่าคันนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เราคิดว่าทำมาเพื่อใช้งานโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไหล่เราก็ไม่ค่อยได้เน้น
ครับ
ให้มันมีอะไหล่เราเน้นที่
อ๋อเหรอ
การเดินทางมากกว่า แล้วก็ความสมบูรณ์ของมัน
อือหือ เอาง่ายๆนะครับทุกคนคำว่ารถทริปหรือว่าการเดินทางไกลๆเนี่ยอย่าพูดถึงความโตของลูกสูบหรือว่าความแรงเลยนะฮะใช่ไหม
ใช่เราเน้นที่ความเหนียวมากกว่า
ถ้าพูดถึงความเหนียว standard จริงไหม คาบูเดิม
จริง ขบูเดิม
ทุกอย่างเดิมหมด
มีนิดหน่อย
ยกเว้นท่อใช่
มีนิดหน่อย
นิดหน่อย
นะแต่ว่าเน้นเหนียวเน้นเหนียว
อาจจะมีสะเก็ดเกาๆเน้นเหนียว อ๋อนั่นแสดงว่าแรงกว่ารถ standard จากโรงงานแล้วล่ะก็
เพราะว่าเราเวลาเราออกทริปส่วนใหญ่เราก็ยืนพื้นกันอยู่ประมาณสัก120 130 140อยู่ได้แล้วเนี้ยแค่นั้นเอง
อืม ใช้รอบไม่สูงมากใช่ไหมพี่
ไม่สูงมากเพราะว่าจริงๆเราเดินทางไกลเนาะแล้วมันเป็นรถเล็กอะ
งั้น อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าคือเวลาเราไปกับพวกเพื่อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในไซส์100เวท150เหมือนกันหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วมันก็จะใกล้เคียงกัน
ครับ อืม รู้สึกสนุกไหมพี่สำหรับรถเล็กคิดัว่าไง
ม นก็สนุกนะพี่ความเร็วมันไม่มากอะผมว่ามันก็ยัง
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราพอเรามีความรู้สึกว่าเราควบคุมมันได้มันไม่ได้เร็วจนเกินไป
ครับ ก็คือการเบรกการอะไรการ
ใช่ระยะมันยังให้อยู่
โอเค
แล้วมันเหมาะกับการเดินทาง
เอาง่ายคือขี่สนุก
ขี่สนุก
ในภาษาของเราซึ่งก็บอกเลยว่าที่ไปเนี่ยอายุก็ไม่ใช่น้อยนะผมว่านะ
ก็ 40 กว่า 30ปลาย 40ต้น40ปลายมาถึง50กว่ายังมีเลยพี่เอ้ย
แต่ละท่าน นั่นแหละ นั่นแหละ คงไม่มีการโดดนอนแล้วพวกนี้เนาะคนละ feel เนาะ
ไม่มีคนละ feel พี่
คนละ feel กับสไตล์แบบว่ารถซิ่งพวกนั้นไป
เพราะว่ารถมันมีสัมภาระหมดนี่เรามัดท้ายหมดทุกคันเพราะฉะนั้นเนี่ยรถมันคนละ
อ๋อใช่เราต้องมาท้าย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
feel กับพวกเวลาเราไปขี่รถเล่นอยู่แล้ว
อืม
รถทริปกับขี่รถเล่นมันคนละแบบนะพี่นะ เพราะว่ารถทริปเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือความอึดความทนของรถ
ครับ
แล้วก็มันเหนียว เพราะว่าเวลาที่เราไปเราเดินทางเนี่ยมันเลือกไม่ได้มันทั้งฝนทั้งแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องอึดพอสมควร
อืม อ่าอ่าฮะ แล้วเคยมีปัญหาเรื่องของพังกลางทางอะไรพวกนี้ไหมพี่
ถ้ารถไม่สมบูรณ์ก็มีนะพี่อย่างทริปก่อนที่ไปน่านเนี่ย
อ่า
ก็มีรถของน้องเนี่ย
ครับ
ก็ลูกติด
แล้วถ้าสมบูรณ์แบบนี้ล่ะคิดว่า
ถ้าสมบูรณ์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพังหรอกพี่
ที่3,000โลก็ไม่พังก็เพราะสมบูรณ์กัน
ไม่พังพี่เพราะสมบูรณ์แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่พังเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความเร็วที่มันเกินจากที่รถมันกำหนดไว้
อืมเข้าใจละ เอาง่ายๆคือพี่ไม่ได้ใช้รอบที่สูงมากเกินไป
ใช่
ก็เลยแบบว่าออกมาลงตัวหน่อย ทุกอย่างจูนมาแล้วใช่ไหมฮะ
จูนแล้ว
ไฟอากาศน้ำมันที่ดีนะครับไปได้หมด แล้วสำหรับคน ที่เขามองกันอยู่เนี่ย ทำไมรุ่นนี้มันถึงได้ไม่ค่อยมีอ่ะมัน
คือจริงๆรถรุ่นนี้มันเป็นรถ รุ่นสุดท้ายนะ
ครับ
ของ Honda ที่เป็น2จังหวะ
อืม
เพราะว่า NSR เนี่ยออกมาก่อนแล้วก็มาออก
ครับ
FSX
ครับ
FSX เนี่ย ตอนที่ออกเนี่ยออกปีเดียวกับ R1 เลย
อ๋อ
ก็คือออกปีเดียวกับ R1 เพราะว่า R1 ก็เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่สังเกตดูว่ารูปทรงหน้าตาเนี่ย
ครับ
มันเหมือนมัน ลอกกันมา ไม่รู้ว่าคนออกแบบคนเดียวกันหรือเปล่า
มองมุมไหนพี่เอที่พี่ว่าลอกกันมา
คือ ถ้า เดี๋ยวเรามีรูปให้ดูว่า
ได้ผมขึ้นให้ดูเลย
มันจะเหมือนกันยังไงเนาะ
ให้ท่านผู้ชมดูกันเอง
ว่าหน้าตาเนี่ยมัน
อ่าฮะ
ออกในทรงไหน คือ
แล้ว
พี่สังเกตดูนะ
ฟิลครับผม
หน้ามันเนี่ยกับช่วงอกช่วงหน้าทั้งหมดอ่ะกับ R1 เนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าดูปุ๊บมันจะคล้ายๆกันเลย
แล้วถ้านั่งการขับขี่ล่ะพี่เอ
ถ้านั่งการขับขี่เหมือนกันเลย คือเป็นรถแนว
หรอ
touring
อ๋อคือ R1 ก็เป็นรถ touring นะ
ใช่
ไม่ใช่ซิ่งนะ
เป็นซิ่ง touring อ่ะ
อ๋อ
มันจะไม่ได้เหมือนทรงแบบพวกทรงหมอบ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแฮนด์ยก ถ้า
เข้าใจละ
เกิดว่าเป็น NSR มันจะเป็นแฮนด์หมอบ
อ๋อเข้าใจละ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกนี้จะเป็นแฮนด์ยก เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่มันจะนั่งสบายกว่า
ครับ หลายๆคนไม่เข้าใจแฮนด์ยกประมาณไหนนะพี่เอเขาเรียกว่าแฮนด์ยกอ่ะ
เนี่ยจะยกในลักษณะยกขึ้นอย่างนี้
ใช่ไหม นี่แล้วก็ขึ้นมา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอบเนี่ยมันจะตรงลงล่าง
ถ้าหมอบ จะตรง โอเค จำไว้นะครับแยกกันประมาณนี้ แล้วรุ่นนี้เมื่อก่อนมันมือหนึ่งมันแพงไหมพี่
มือหนึ่งตอนนั้นรู้สึกว่า60,000 กว่ามั้งพี่
60,000กว่าเหรอ
ใช่อันนี้ไม่แน่ใจนะ
ถูกกว่า SP Pro Arm ใช่ไหม
ราคาน่าจะใกล้เคียงกันนะพี่เพราะว่ายุคนั้นเอาจริงๆนะก็ยังไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อ๋อ อ๋อยุคนั้นอ๋อแสดงว่าเพิ่งมาเล่นเนาะตอนที่มีกำลังจริง
ใช่ มีกำลังแต่ถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นแต่ว่าก็เพิ่งมาเล่นตอนที่เรามีกำลังนี่แหละ
อื ม อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆรถรุ่นนี้เนี่ย ยังไม่มีใครทำสภาพนี้เลยนะ
ไม่มีเนี่ยผมทำช่อง 2T มาเนี่ย3 ปีผมยังไม่เคยเห็นสภาพเนียนกิฟซะขนาดนี้เลยให้ทุกคนดูใกล้ๆแล้วกันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับไม่อยากจะบรรยายอะไรเยอะดูในกล้องดีกว่า ซึ่งบอกเลยว่าพี่เออันนี้คือทำสีหรือเปล่าครับ
สีเนี่ยรถคันนี้เนี่ยชุดสีเนี่ยเป็นสีแท้นะแต่ว่าพี่สังเกตดูนะอันนี้คือผมไม่ปิดเลยเนี่ยแท้โรงงานทั้งหมดเลย
อ่าฮะ ครับ
พี่สังเกตเดี๋ยวมันยังคนละสีเลย พี่อย่าคิดว่าโรงงานมันทำมาสีเดียวกันนะ
เออใช่คนละสีนะ
มันคนละสีนะ
คนละสีนะ
เพียงแต่ตอนนี้มันมีสติกเกอร์แล้วมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันแต่ตอนยังไม่ติดสติกเกอร์นี่จะรู้เลยว่าคนละสี
อันนี้เข้มกว่า อ๋อ อารมณ์คนละแบบไปเนาะพี่เอเนาะ
คืองานเนี่ยที่เขาทำออกมาจากโรงงานเนี่ยพ่นแค่คนพ่นคนละพ่น
อ่าฮะ
หรือว่าพ่นคนละล็อตมันก็คนละสีแล้วนะ
แล้วรหัสมันไม่เหมือนกันหรือไงรหัสสีอ่ะ
รหัสเนี่ย มันรหัสสีมันเหมือนกันแต่ว่าคนพ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เออ การที่เขาลงแบบความฉ่ำความอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่น้ำหนักมือคนเรามันไม่เท่ากันเนี่ยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยของที่พ่นออกมาเนี่ยมันไม่ได้พ่นจากคนคนเดียวกัน
อ๋อ ครับ
บางครั้งเนี่ยคนคนเดียวกันเนี่ย ทำเนี่ยมันยังไม่เหมือนกันเลยนะในรถคันหนึ่ง
อืมเข้าใจละ
ถูกไหมเพราะว่า ในแต่ละรอบที่การพ่นเนี่ยมันก็จะมีเข้มมีอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปหาของเก่าพวกนี้มันเลือกไม่ได้
เข้าใจละ
เลือกที่จะให้มันเหมือนกันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน
อ่า
ตอนที่เขาประกอบถ้าสีไม่เหมือนเขาก็ยกออกถูกไหมเขา
อ่าใช่
มีของที่มันทดแทนแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่จะไปหาที่ไหนแม้กระทั่งสติกเกอร์เนี่ยที่พี่เห็นเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
สติกเกอร์แท้ก็หาไม่ได้แล้วนี่เป็นสติกเกอร์เทียมแต่20กว่าปีแล้ว ได้ขนาดนี้ผมก็มองว่ามันโอเคแล้วนะ
อ๋อ เฮ้ยกลมกลืนนะพี่ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ผมถือว่ามันเป็นงานที่สวย
ใช่ คือเอาง่ายๆคือถ้าสมมติว่า ทำอันนี้คือยอมรับว่าเบิกใหม่หมดเลย ทุกจุดแทบทุกจุดได้ไหมพี่ใช้คำนี้ได้ไหม
ก็เท่าที่จะเบิกได้นะพี่นะ
คือเอาง่ายๆคือมันเป็นรถที่ มันใช้อะไหล่ร่วมกับ NSR ได้ไหมครับ
อะไหล่เครื่องนี่เหมือน NSR เลย
โอเค
จะต่างกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้น
เหมือนเขายกจากไอตัวตาหวาน RRW มาใส่ใช่ไหมเครื่องเดียวกันเลยใช่ไหมโอเค37 แรงม้า
ใช่เครื่องเดียวกันเหมือนกันเลยเหมือน RW
ไอตัวนี้37แรงม้า NR 39.5โอเคเพราะเขาแต่งมาแล้ว
ใช่ แต่พอมาถึงยุคผมที่เอามารีวิวแล้วผมก็ จับไส้ข้างในเป็น NSR หมดแล้วนะเป็นโปรหมดแล้ว
น่า มีหมกเล็ก
เพราะว่าอะไรของบางอย่างเนี่ยมันหาไม่ได้อย่างเสื้อ RW เนี่ยมันหายาก
ๆครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเสื้อโปรมันเบิกได้เราก็ซื้อเสื้อโปรเอา
อ๋อ คือความนิยมโปรอาร์มเขาเยอะมันก็สามารถเบิกได้
ใช่เราก็ผสมเอา
เข้าใจละเพราะว่าไอ้จุดยึดต่างๆเสื้อก็เหมือนกันแหละ
เหมือนกันทุกอย่าง
ใช่
เพียงแต่ช่อง port ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันใช้ด้วยกันได้
โอเค
ครับสายไฟมันก็ยังใช้ด้วยกันได้เลย
แล้วถ้า รถคันนี้มีการได้แบบว่าจะลงอะไหล่อะไรไหมพี่
ไม่ลงครับ
ไม่ลงเลย
คือจริงๆคันนี้ถ้าเกิดพี่สังเกตดูนะมันจะมีอะไรน้อยมาก
ครับ
ที่ผมใช้เนี่ยคือน้อยจริงๆคลัตช์ก็ยังเป็นคลัตช์เดิม
ครับ ครับ ครับ
สวิตช์ไฟก็เป็นสวิตช์ไฟเดิม
ครับ
ทุกอย่างเดิมหมด
อืม
นะครับจะมีแค่มือเบรกอันเดียว
อ่า
ที่เป็นของ 250 นิชชินเนาะก็เลือกเป็นเบอร์14 ถือว่าเล็กสุดแล้ว
นิชชิน ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีปั๊ม
ครับ
ที่เราซื้อเนี่ยเพราะว่าอะไรปั๊มเดิมเนี่ยราคาเนี่ยมันแพง
ครับ ครับ
ต้องบอกอย่างนี้เลยปั๊มเดิมติดรถเนี่ยตอนนี้ราคาตัวหนึ่งเกือบ 4,000 บาทนะ
โอ้โห
ถ้า 4,000 บาทเนี่ยผมเป็นคนรุ่นใหม่ผมก็เลยเลือกของใหม่ใส่
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ราคา1,000 กว่าบาท
แล้วใช้ดีไหม
ใช้ดีดิเพราะมันก็ติดรถพวก
น่ะ ก็จบ อือฮึอือฮึ
ที่เขาใช้งานกันอยู่
งั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรก็ต้องเบิกที่มันเดิม
อะไรที่มันมีให้เบิกเราก็เบิกเบิกไม่มีเราก็ซื้อใหม่
ๆอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็เปลี่ยนแปลงเอา นี่มันยุค 2020 แล้วพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อะไรที่เบิกได้เราก็เบิกเบิกไม่ได้เราก็
เนาะ อืม นี่ผมเชื่อว่าเบิก ใช่ไหมไฟท้องไฟท้ายนั่นนี่
ใช่
โอ้สมบูรณ์ว่ะผมว่า มันเป็นรถที่ถ้าเรียกว่าถ้าจะไปประกวดนะประกวดสายเดิม ผมว่าคันนี้อันดับต้นๆแน่นอนครับ มาดูแต่แอบมีหมกนะโช้คใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แอบมีใส่นิดนึง
คันนี้ถ้าเกิดว่าที่ไม่เดิมก็จะมี
ครับผม
โช้ค
ครับ
หลัง Öhlins แล้วก็ล้อหน้า
ครับ
ที่จะเป็นล้อหน้า RS กันตรง
อ๋อ
แล้วก็มีจาน Brembo
ใช่ ใช่
ที่เห็นหลักๆนะก็จะมีแค่นี้แล้วก็มีเกียร์โยงอีกชุดหนึ่ง
ใช่ ใช่
ที่เหลือเดิมหมด
สมมุติว่าหลายๆคนเขาอยากจะปั้นรุ่นนี้สไตล์เดิมๆเนี่ยเขาอยากจะเตรียมงบไปเท่าไหร่ดีครับพี่
คันนี้โชคดีนะพี่ผมก็หมด ไม่เยอะคันนี้หมดไปแสนกว่าบาท
สำหรับคันนี้นะ
ใช่เพราะว่าผมมีอะไรที่มันเป็นของเก่าอยู่ส่วนหนึ่งด้วยเอาโยกมาใช้
สมมุติ ผมอยากได้ touring สักคันหนึ่งไปขี่กับพวกพี่ๆเนี่ย ถ้าอยากได้รุ่นสไตล์เนี้ยผมต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ไม่ต้องเบิกก็ได้ fairing เดิม fairing เดิมทำสีพี่เอคิดว่าจบที่เท่าไหร่ครับ
ก็จริงๆถ้าทำรถเดิมติดโรงงานเดิมมาถ้าได้รถแห้งๆมานะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แล้วเอามาทำสีใหม่ทำอะไรใหม่ผมว่างบอยู่บวกลบไม่เกินแสน
อ่าฮะ จบแน่นอน
จบแต่เป็นพวกทำสีนะไม่ใช่ของเบิกนะใช่
ใช่ โอเค งั้นก็แสดงว่าถือว่าบางคนอาจจะมองว่าแพงนะเว้ยแต่จริงๆแล้วการปั้นเองอะครับมันแพงอยู่แล้วล่ะถ้าอยากได้ถูกๆก็เน้นที่เขาแบบปั้นขายแล้วกัน
ใช่เพราะว่าถูกใจเขากับถูกใจเรามันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ น่าสนนะเนี่ยแบบสไตล์นี้ ทุกคนว่าไงครับรุ่นนี้ รุ่นนี้มีความดูแล้วน่าจะสบายมากดูจากเบาะแล้วคนซ้อน
ใช่การขับขี่มันสบาย
น่าจะเอาอยู่นะ
แล้วที่สำคัญคือรถรุ่นนี้มันผลิตแค่
อ่า
1,500 คันนะ
อ๋อ
มันเป็น limited จำนวนจำกัด
รุ่นนี้สีนี้หรือว่าเฉพาะตัว FSX
FSX ก็คือ
รหัสนี้นะ
รหัสเนี้ยมันจะผลิตมีสองสีมีสีเขียวกับสีส้ม
เฮ้ยทำไมมันน้อยจังพี่ เพราะอะไรอ่ะ ทำไมเขาถึงผลิตน้อยครับ
คือผมว่ามันเป็นปลายน้ำของสองจังหวะแล้ว
ในเรื่องของค่าไอเสียผมจำได้ที่ผมไปอ่านมานะยูโร3ที่เขาแบบว่าเปลี่ยนไป
ใช่ มันเป็นปลายน้ำของสองจังหวะแล้ว
อ
เพืราะตอนนั้นมันปี
ม
2000 แล้วมันเริ่มมีสี่จังหวะเข้ามาแล้ว
ผมว่าในคนในยุคนั้นน่ะเขาแทนที่จะมาซื้อพวกนี้เขาซื้อ4จังหวะจริงไหม
ใช่เพราะว่าคนก็
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ใช่ ขนาดยกตัวอย่างรุ่นหนึ่งครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ Honda Phantom ใช่ไหมพี่เอ
ใช่
มันเป็นเครื่อง2จังหวะอยู่แล้ว 150
เป็น สองจังหวะ 150ก็เครื่องตัวเดียวกับตัวนี้แหละครับ
ใช่ ใช่แล้วสุดท้ายเปลี่ยนมาเป็น 200 204 จังหวะ
ถูก ถูก
นี่แหละครับคือเขาเรียกว่ายุค 2000 คาบเกี่ยวระหว่าง2และ4จังหวะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็เลยหาดูได้ยาก เพราะฉะนั้นปัจจุบันถ้าใครอยากจะได้นะครับผมแนะนำเป็นรถที่น่าขี่น่าใช้รุ่นหนึ่งถ้าจะเอาไปเล่นกับพวกรถแรงๆก็มันก็ไม่ใช่แนวแล้วล่ะ
ไม่ใช่
แบบเน้นแบบขี่หล่อๆ
มันเป็นแนวขี่หล่อๆขี่สบายรถทัวริง
หลังจากครอบครองมามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขาเคยเห็นรุ่นนี้มาทักเยอะไหมพี่
มีครับมีทักอยู่
เป็นไงบ้าง
เยอะ
ความรู้สึกเนาะ
คือบางคนก็อยากจะได้อยากจะเก็บผมบอกว่าพี่ก็ลองหาดูว่าตอนนี้มันก็ยังมีคนขายอยู่
ครับ
เนื่องจากว่า 1,500 คันเนี่ยเท่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน100 คัน
อ๋อพอมี
ยังมีพอมีอยู่แล้วก็ราคาไม่สูง
อื
เพราะว่าถ้า
ม
ถามผมว่าเวลาทำแล้วผมกลับชอบ feeling การขับขี่ของมันมากกว่าเพราะว่ามันไม่ก้มมากแล้วมันขี่แล้วมันไม่เหนื่อยมันขี่สบาย
อ่า ใช้มาเยอะนะพี่เออ่ะ
คือผมขี่มาหลายรุ่นแล้วอะพอมาขี่รุ่นนี้แล้วรู้สึกว่ามันสบาย
เออ
แต่เพียงแต่ว่าคนที่จะมองว่าไม่อยากทำเพราะว่าอะไรมันหายาก
ถ้าขับขี่
แต่จริงๆมันก็ยังพอหาได้
ถ้าขับขี่เป็นไงพี่เอ
ถ้านั่งถ้าอะไรพวกนี้มันแนว touring อยู่แล้วเป็น sport touring หลังตรงมันไม่ต้องก้ม
หลังตรงเลยใช่ ไหม อื
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ม
NSR มันก้ม
อืม
มันคนละสไตล์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอายุเรา มากขึ้นเนี่ยเราก็เลือกรถที่มันขับขี่แล้วมันสบาย
ครับ เออ
ถ้าเราเป็นวัยรุ่นเราก็ต้องหมอบๆหน่อยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าสิ่งที่เราเลือกคือรถที่เราจะเอามาใช้ในเมืองกับรถที่เราจะไปใช้ออกทริปมันจะต้องเป็นคนละคัน
เนาะ ครับ ครับ โอเคเข้าใจ
เพราะว่ามันใช้ประโยชน์คนละอย่าง
อืมเพราะฉะนั้น อันนี้จริงๆก็ใช้ในเมืองได้นะพี่
ก็ใช้ในเมืองด้วย
สบาย
ออกทริปด้วย
ออกทริปด้วยประมาณนี้
กลายเป็นว่าช่วงหลังนี้ก็ขับคันนี้เยอะนะ
น่ะเอาไม่ขับคันนั้นเหรออะไรเต็มๆอ่ะ
คันนั้น
ไม่เอาละ
ก็ขับบ้างเฉพาะเวลาออกทริปออกไปขับรถเล่นกับพวกพี่อะไรเงี้ยเนาะ
อืม <laughs>
ที่เหลือก็จอดเพราะจริงๆเรื่องรถอะไหล่เนี่ย
เออ ครับ
มันไม่ safety เวลาที่เรา
อืม
ออกไปออกทริปออกเดินทางต่างจังหวัด
ครับครับการจอดการอะไร
การจอด
อืม
มันเราต้องมานั่งระวังแต่ว่าถ้าเราทำเป็นรถออกทริปโดยการที่เราไม่ได้ไปใส่อะไหล่กับมัน
ครับ ครับ
มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไปถึงไหนเราก็จอดแล้วเราก็เดินได้เลย
อืมสบายใจ
ไม่ต้องเป็นห่วง สบายใจเพราะฉะนั้นเราก็แยกประเภทของรถออกไป
อ่า โอเค ถ้าใครนึกถึงสภาพจิตใจตรงนี้ไม่ออกนึกถึงว่าคุณมีหมวกแพงๆสักใบเนี่ยคุณจะไปที่รถไหมแค่นั้นเองเปรียบเทียบนะ
ใช่
คุณก็ต้องเดินถือเพราะฉะนั้นการที่รถอะไรเยอะก็เหมือนกันบางครั้งมันโดนถอดได้นะพี่
โดน
โดนถอดได้เลยบางตัวมันโคตรแพงเลยน็อตไล่ลมอะไรต่าง
คันนี้ถึงพยายามลดทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน
ๆกลับไป standard ดีกว่าเช็ค
กลับไป standard เพียงแต่ว่า standard เนี่ย ท่านั่งเอยอะไรเอยมันอาจจะแบบ ไม่ถูกใจเราอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรับด้วยการใส่เกียร์โยงใส่อะไรหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับส่วนของก็พยายามเลือกเป็นของตลาดแบรนด์ตลาด
ครับ
ซึ่งจับต้องได้หาซื้อที่ไหนก็ได้เพราะว่าคนอ่ะทุกคนคิดแต่ว่าผมอ่ะทำแต่รถแพง แต่ผมก็ทำรถถูกได้ผมทำได้ทุกอย่าง
นี่ไง
มันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องแพงแล้วสวยถูกมันก็สวยได้
อ่าฮะอ่า อืม
สวยหรือไม่สวย
อืม
เราไม่ต้องตัดสินคนที่เห็นเขาจะตัดสินเลยว่ารถเราสวยหรือไม่สวย
อ่า นั่นไง เอาง่ายคือจะว่าแบบสวยแบบเทพสวยภูทรอันนี้ไม่ใช่ในสายตาผมนะครับถ้าไม่ได้มองเรื่องอะไรผมว่าคันนี้สวยสวยไล่ๆกันเลย
ใช่
สวยไล่กันเลยอะดูในกล้องแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูดีไหมจุดต่อจุดดีไหมแบบ feel การขับขี่อะไรพวกนี้ได้ไหมพี่
ได้ครับ
ได้นะเดี๋ยวสตาร์ทให้คนดูได้ดูก่อนดีกว่า
ได้ครับ โอ้ย
อยากฟังเสียงเหลือเกิน
จะติดหรือเปล่า
<laughs> ทีเดียว ไม่ต้องคิดมาก ทำไมเสียงเครื่องมันนิ่มจังเลยพี่
เครื่องคันนี้ overhaul ใหม่ เพิ่งประกอบเสร็จ
ไม่ต้องเจาะอีท่อนะอ่ะฟังตรงเนี้ย เนี่ย แค่เนี้ยนี่คือการเดินเบา ลองบิดแล้วหน่อยได้ไหมพี่บิดให้ผมหน่อย โคตรโคตรนิ่ม เสียงเขานิ่มมากขอลองอนุญาตนะครับขอลองหน่อยประกับคันเร่งตัวนี้ บิดนิดเดียวมา จัดเหมือนกันเนาะ บิดประกับดีมากแล้วก็รู้สึกว่า จัดเหมือนกันนะเนี่ย
พยายามเลือกของมาใส่
ขี่สนุก
ออกแบบขี่ง่ายๆทำแบบใช้สบายๆ
ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมแล้วก็พี่เอนะฮะที่ได้ผลิตเขาเรียกว่าผลงานล่าสุดที่จะได้ว่าทุกคนน่ะสามารถจับต้องได้เอาง่ายๆคือคุณตัดโอลินคุณตัดอะไรพวกนี้ออกใส่เดิมทั้งหมดโช้คเดิมมานี่ราคาไม่บานปลายแน่นอนเนาะพี่เอเนาะ
ใช่
ถ้าใครอยากจะทำตามนะฮะเนี่ยจริงๆ เรือไม้เบิกใหม่ใช่ไหมถ้าไม่มีงบก็ใช้ของเดิมสิครับไม่เป็นไรจริงไหมล่ะพี่เอ
เบิกใหม่ บิวเอาครับพี่
บิวเอา กอเลขไมล์0 โลได้หมด เพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่ามันต้องแพงต้องอะไรจริงๆไม่ใช่หรอก
รถถูกก็สวยได้
ใช่สวย แต่ถ้าในแง่ของการประกวดจริงๆ มันก็อาจจะสู้รถเบิกไม่ได้ แต่ถ้าขี่ด้วยกันมองเผินนะ
ถูก
พอๆกันแหละ จากที่ประสบการณ์ที่ผมใช้นะครับ ซึ่งรถแต่ละคันผมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกไงเห็นรถสวยๆก็อยากได้เหมือนกัน งั้นขอบคุณมากๆนะครับพี่เอสำหรับที่ให้ดู
ได้ครับ
นกคันนี้ ผมเรียกนกแล้วกันนกไฟนะครับ เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับ และถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับ รีวิวร้านต่างๆ หรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง 2T MotoBike นะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ ที่ ID Line ดังนี้นะครับ BASICZA ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ